สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งช่องปันแปมโชว์ได้นะคะ แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ไหนได้อะไรมาเนี่ย
ได้อันนี้มาค่ะ นี่ค่ะอาจจะเป็นเด็กทารกนะคะ
ไหนลองแกะดูสิ
ทารก ทาแล้วมันก็รกเต็มบ้าน เขามีฉากมาให้ในตัวด้วยนะคะ
เหรอไหน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะฉาก
อ๋อ
background
เดี๋ยวฉากนี้ก็จะพังไปในเวลาไม่ช้านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาแกะกันนะคะ
อ่ะไหน เฮ้ยนี่เหรอ
นี่ค่ะบาร์บี้ มันก็งอแขนงอขาได้
ผมดามด้วย
ไหนอ๋อเขาต่อมันหมุนได้
ใช่ นี่ เต้นหุ่นยนต์ครับ
เป็นบาร์บี้สิครับ
ตูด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 
วิแล้วรถเข็น ไหนรถเข็นมีอะไร
แต่นี่มันเขียนไม่ได้นะคะดู
อ๋อ
แต่ว่าค่อยๆแบบทำให้มันหมุน
ไหนขอดูตัว baby ใกล้ๆหน่อย
ตัวเบบีก็สามารถหมุนแขนหมุนขาอะไรอย่างนี้ได้นะคะ หมุนแขนหมุนขา น่ารักเขาได้เหมือนกันทั้งสองคนนะคะ
เป็นแฝดเหรอตัวนี้อ่ะไหนขอดูซิ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นเด็กที่ไว้นอนเนี่ย
อ๋อ
ล่างนะคะ
ตรงนี้
เฮ้ยนี่คือของเล่นไงที่สมัยเด็กๆเราก็มีอ่ะ
ของเล่นไง
แบบนี้แบบนี้ แบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างเงี้ยฟึบฟึบ
เออมันก็จะหมุนแต่อันนี้มันหมุนไม่ได้หรอกแล้วด้านชั้นล่างมีอะไรบ้าง
ก็เป็นอุปกรณ์แพทย์อยู่ในกล่องนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนเป็นยากับอันนี้เป็นยาน้ำ
อ๋อแล้วไหนอีกมือหนึ่ง
ไปแล้ว อันนี้ก็คือเครื่องวัดไข้และขวดนมเบบีนะคะ
ไหน โอ้ยเหมือนเด้เลย สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ Doctor
Doctor อเด Doctor อเด
Doctor อเด
แล้วเด็กก็นอนอยู่ในเปลข้างบน
เด็กนอนยังไงหรอ
ใส่ลงไปยัดลงไปในเปล
เออ
แล้วก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เวลาพี่พยาบาลจะป้อนยาหรือว่าจะให้นมก็เอาขวดนมออกมาแล้วก็เอามาป้อน
อ๋อ
แต่ว่าเสียดายเนาะตัวมันเล็กนิดนึงปากมันก็เลยเล็กก็เลยเอาจุกนมยัดเข้าไปในปากไม่ได้อะ
นาง
เวลา
นี่คือผ้าอะไรนะ
ผ้าอ้อม
ผ้าอ้อมเวลาห่อเขาก็ห่อตัวเด็กอะ แบบหนึ่งนะต้องใช้เวลาในการห่อสัก20,000 วันนะคะ
เด็กบี้แบนกันพอดีครับ
นี่ค่ะ ส่วนยาเดี๋ยวพี่ปันแกะออกมาให้ดูเลยก็ได้
กระจายแน่
โอ้ยหาความรัก ความเมตตา
เดี๋ยวให้คุณแม่ห่อค่ะ
ไปถึงปีโบปีโบ
เออ เฮ้ยไหน
กล่องปฐมพยาบาล
กล่องปฐมพยาบาล
และอันนี้ก็คือ ยา น้ำเนาะ
ยาน้ำใช่
เห็นไหมตรงขีดตรงนี้
เออ
พี่ปันไม่แน่ใจว่าเป็นแบบเหมือนขวดยาวิตาดีนหรือว่าขวดยาเม็ดที่เขาให้ทานที่โรงพยาบาล
ก็ขวดยาเฉยๆแหละ
ใส่ลงไปในนี้ มาได้แล้ว
ไหนแล้วนี้คืออะไรครับ
เขาเป็นถาดการแพทย์ของเด็กเฮ้ยถาดนี้ที่วัดไข้หมดเลยนะแบบเวลาเอาจิ้มเข้าไปในหู
เออนี่ไงเออใช่
เขาทำเก็บรายละเอียดเยอะนะขวดนม
อ๋อใช่
แล้วก็เขาก็จะใส่ให้แบบ
โอ้เจ๋งเลยอ่ะอ๋อนี่ถาดใส่ของได้ด้วย
ใช่ค่ะเป็นถาด
เหมือนถาดยาเนาะ ไหนครับคุณ
แบบนี้
Baby ได้หรือยังครับ
ได้ Baby มาแล้วนะคะ
โอ้ย
ของเล่น
น่ารักมากเลยอ่ะ
ก็คือของเล่นชิ้นนี้นะคะทำให้ได้เสริมสร้างจินตนาการ
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเล็กเล่นก็ควรจะระวังนะคะเพราะมันก็มีของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเด็กอาจจะเข้าปาก
เด็กต่ำกว่า3 ขวบนี่ไม่ควรเล่นนะครับของเล่นชิ้นนี้
ต้องให้รู้เรื่องรู้ราวก่อนไม่เอาของเข้าปากอย่างนี้นะคะ
อืมอันนี้ใครให้หนูมาคะ
พี่ปันปันค่ะ
จุ๊บอีกทีนึง
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
และกดแชร์